ครับผมนะครับ Seem Hug รักเคยนะครับติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็วันนี้ก็เดินทางถึงเมืองแพร่ครับ ติดตามชมแขกเมืองแพร่อีกทีหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช้ไม่เป็นนี่ครับกำลังร้องไม้กันสั่นของเพื่อนผมนะครับ เงินชื่อวะส่วนมากที่จะใช้ทางแชทก็อาหารการกินครับ
มาเลยจ้ะ
ไม่ได้หญิงสาว
เอออะไรอย่างล่ะพี่อะไรปลาส้มมาอะไรบงแปงอ่ะไหมอ่ะพี่ยังไหมก็คุมมามันไหมอ่ะ
นี่แหละยังไหมไม่เชื่อ
เนี่ยนี่ตัวไหมมันเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวปรุงแปงวันเนี่ยนี่หาเหงว่ะอันนี้ก็สองบาทเนี่ยหาเหงว่ะโคบาทนะนี่ตักที่นี่สองบาทหาเหงนำเออนี่ใจกินตัวได้ป่ะ
อ๋อ นำมานำมานำ
เฮ้ยมันเดี๋ยวไม่เห็นนักข่าวอย่างฮะไหนฮะ
ถ่ายสาวนะไม่ไหน
สาว
<laughs> ครับระหว่างกลางระหว่างครึ่งทางเชียงตุงกับเมืองเพียกที่เขาจอดรถแล้วก็ซื้อของกินนะครับผม
ชาวบาทว่าป้อถ่ายที่ไหนเปิ้นมาถ่ายเลยเปิ้นซื้อถ่าย
อ่าว่าผมมีสาวไปปะเนาะนะ
ฮัลโหลป้อหันเปียไปว่าชาวบาทได้ปันเป็นล้านเกินลูกชายฟัง
อ้าวเขาก็หมอกาแล้วเป็นถ่ายแก
เออจิ้มตัวละพี่เกืองหวานตัวแสบวาเลย
ร้านแนวกามเลยวะ <laughs> แคมเลยนะ ครับเก็บอากาศเด่นๆนะครับผม อากาศฝนจะตกหรือเปล่า
สามมีสามมาหรอ อีผีเด้ มันทำเป็นในนี่เขาก็ป้าไก่กะ เอาลงมาว่า
ถ่ายตั้งอะไรก็ถ่ายเข้ามาเนี่ย
เออ ว่าดิ
โอเคครับติดตามชมสาวงามแห่งว่านหนองเงินของเรานะครับผม
ผมมีคลิปแบบไหน
เอายิ้มกำยิ้มกำยิ้มกำ อ่าเสียงนุ่นป้องอยู่วะเนี่ย อ่าเสียงนุ่นด้วยในปลายเป็นนิดเนาะ โยกอะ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 
ยกยัง
มีอะไรอันโยก
ไข่ <laughs>
เดี๋ยวซื้อของไฟเนี่ย
ซื้อของ
ผมมาเลยนะก็ที่สร้างสวย เต้
หน่วย
ร้อยห้าสิบเอาละ
ซิมหาปากอ่ะ
เออ เออซิมหาบัก
อ๋อ ไหนเนาะไข่พลาสติก
โอ้
เมื่อเมื่อวันเนี้ยนะก็ โอ้กับวิ่งตั้งวันนั้นเป็นการนะ
ทีนั้นก็ ฝนไม่ติดตกอะไร
ไปเพียวเพื่อนนะเนี่ย
ตาขึ้นน้องเงินเหรอ
เมื่อเมื่อหนังเงิน
หาแล้ว
<laughs> สวนเลี้ยงน้ำมาบ่อยก็ยังแล้วเนี่ย
ผมกินกันเลย
อ่าอะไรเงินหลายหมื่นนะมันเนี่ย
เหมือนมันถึงเหมือนมันถึง
โอ้สุดยอด
น้ำอุ่นเนี่ยมันมีน้ำแข็ง
บุญอะไรไปนะ
กินอุ่นๆ
เอาหวานเด้ คือตักเลยบุญมาเนี่ย
เอาสีฟองน่ะ
อืม
อืมดื่มรสสัตว์ทันนังอ่อนเรา
มันมาหึงมันลืมอ่ะมันลืมอ่ะอย่างเงี้ย
อย่ายังคิดถึงนะเอาผูกห้องมา
ใคร
ใครยังเหรอ
ต่อไว้ใกล้อะ
ก็เลยตอบไป
นี่ครับวันนี้ไม่ค่อยมี บ่าวรอๆมาแอลนะครับบรรยากาศไม่ค่อยดีฝนจะตกหรือเปล่านะครับดูนะครับ มืดบื้อเลยครับข้างนอกเนี่ย อ่ามือสั่นแน่มีไม่กันสั่นแน่ นานาว่าของหมดละ
เมาแล้วเมาแล้ว
เป็นเขินเป็นเขินกล่องเอีย
เออเจ้าเป็นเขินอร่อย
ขายกูว่าน้ามาเดี๋ยว ขายทุกวันหรือเปล่า วันนี้วันหยุด
วันสิแค่
เออบ่าวเดี๋ยวมามันดังกันแน่ เราซื้อกระตุ้มเงินมาเพิ่นมาซื้อ
มีเงิน
นู่ดังหลังเรามาเลยก็ซื้อมาน่ะ ซื้อก็อีกก็อีกก็ ก็มาชงพุงมันกันน่ะ
เหงหนึ่งมันปอ วันหนึ่งอย่างปอเลย
ไหนยืมแล้วอันอันอันสีเขียวเสน่ห์มันจะนักเสือกันนะไหน
รักเสือใหม่ๆ
มี แล้วก่อนเลยเสริมจ้ะ
อ่า
แต่อีไม่เขียวสเน่ว่าปล่อยมาเลยเลยแฮมอะ ก็ปีเมาเออ
<laughs> เป็น เป็นการเรื่อง
เอาโลโล เอ้ยมีหลายนาทีเดี๋ยวแกก็มีสองนาทีเดี๋ยวแกถ่ายให้เตรียมห้านาทีเนี่ยก็มันเป็นเรื่องเรื่องแอวสาวเนี่ย เร็วเปิ้นมาแอวนะไหนกลางคืน กลางคืนมาแอวอะไรวะ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวไร
แอวที่ขึ้นอ่ะเฮียเขาพักกันก็ โอเคนะ
อืม ได้เลย
โคไข่หมูเฮ็ดผักอะไรเมียวมาเดี๋ยว
เอาเป็นอะไรเนี่ย
ไข่โคไม่ใช่กระปวงไงกะ <laughs> กูปอกเฮ็ดโคไข่ยังวะน้ำหนักตะกับโค
หมอ
เอ
อันนั้นมีอ่ะอันนั้นมี
อ ก็ได้บอกบอกเธอเมนูเมียงก็ก้อยบ่ฟุกไปห้องแขกมากล้อง
ก็ไม่ไข่น่ะ ก็ไม่ไข่
เตี๋ยวเยียวเยียวเยียว
ไข่
ต่างเมียวมีนะ
ไข่ตุ๋นไข่เจียวไข่ไข่ต้ม
อ๋อ
ให้ฉันก็แล้วล่ะ
ไข่สดเบียร์ไข่สดหรอไข่
ไข่ได้อะไรกูเมียวนะไข่ชอบซื้อกำปืนไว้กะ
เออ นี่ไข่ซอสนี่อ่ะ
ให้สดลงก็ไหลเนาะ
ฮะ
ก็เออ
ไข่ปมนี่กะใส่ถุงยางจอกหนึ่งเนาะ
<laughs> ก็ว่าหาสาวนี่ไหนมันขึ้นมันอยากอะเนาะทำมาเหตุ
อ๋อ
สาวแบบว่าทงเอาเนี่ย
อืมอืมอืม อืมครับในก็
จานเนี่ยมั้ย
เวลาว่างๆค่อยมาทานอาหารที่ร้านน้องกันทีนะครับ เพราะว่าวันนี้ทำอาหารเก่งมากขึ้นอ่ะ เอาซื้อกระเติมเงินมามามา
พี่กูก็ซื้อแหละ
ให้จำกันเนี่ยจุก
สึกปานนะโอ้สึกปานเมื่อ
โน่เงินนั้นมาเนี่ยมันเนี่ยก็
โอ้โห
จะเกิดกันนะ
แล้วมันซื้อบันแหละมันมีก้นละซื้อบันอยู่
เออแหละอะไรเปิดพี่ก็ซื้อปลาแล้วกันละ
คนละปี
อ๋อ
<laughs> มันละปีแล้วอ่ะมันละ
คิดว่าคิดว่าเป็นซื้อ
ปีเป็นโหลซื้อปันเนาะสีเหลืองเออ
เฮ้ยพูดได้คิดว่าอะไรจืดนะ
เออ
โหลนสาวแซวแล้ววันนี้เลยนะ อ่าโฆษณาผมมดร้านหน่อยน้องหน่อยนะครับใครๆที่อยากมา ชมบรรยากาศข้างทางขายของที่ว่าหนองเงินนะครับก็เริ่มตั้งประมาณหนึ่งโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับผมตอนนี้ก็อยู่แค่ประมาณ ใกล้ๆจะถึงสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ขอเก็บบรรยากาศน้องๆเขาไปผากท่านผู้ชมนะครับก็ใครๆที่คิดถึงบรรยากาศ แบบนี้นะครับต้องมาเที่ยวเชียงตุงเท่านั้นนะครับผมบรรยากาศข้างทางนะครับ ฝนจะตกแล้วนะครับ เอ้ยพลได้ตกเดียวเนี่ย
ปีเขานี่ปีนุ่มโลก
เอ้ยสุกะสุกะทั้งวันเอาเตี้ย
เออตาสองสามปอนแล้วแหละ
น้ำตกน่ะ
น้ำตกอยู่เลย
ขอยัง
สุจำกับน้ำตกหวานเฮา
ที่ไหน
น้ำตกมีเออกำนี้ตะปุ่งเมื่ออะไรบ้านมาไปเมื่อ
เมื่อ
เออน้ำเออ
เจอเจอ
ที่นนลาของมือรู้
อ๋อ อันที่ปีของ
เออ
ที่เนี่ย
เออ
น้ำตกเลยที่จะนั่งไหลอะไร
มีมีน้ำตกมีเออน้อยๆไงไม่ดูอะไรเออกลางๆ
คนเรียกอะไร เหมือนเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวตะปุ่งพุงนี้ก็ได้
ที่แกจะจม
ไม่ซื้อน้ำกากาตั้งนนลาใครอ๋อดูนะครับพ่อเท่ากำลังพันไม้ไผ่มานะครับ
ต้องปี
โอ้ข้ามทางแล้ว
ปี
โอ้แข็งแรงมากครับผม
พี่ตุน
ไปสุกากาตั้งนั่นของอ่ะ
อ๋อ
พี่ตุอย่างวะพี่พี่พี่อย่างวะ
ตุ
อืม
เนี่ยกากไว้
กายก้อยสุกเอ้
เออ
พี่โอกามเนี่ยสุกาน้ำตกเลยแล้วกันนั่นหัวยางไงมือ
พี่โอยังมาอะไร
กาเออ
กาลอเอ
เออเออเนาะ
พี่โอตั้งสาม
ตั้งพี่โอนะ
ซุ่มกับน้ำตกวันเท่าไหร่วันเมื่อมุก
หมอหมดเลยมันก็มาบุฟุกแล้วอะ
อะไรวันอะไรวันสุดตั้นไปเลย เลย
ปีฉันพายเจ้าค่ะ
โจกาไม่เอาน้ำตกวันท่านอ่ะ
เนี่ยเป็นเคเป็นเค
มุจะขึ้นปีแน่
เฮาโจกาก็ที่กาเฮือนเฮาก็สังเกตคือเราขี่ขึ้นกันนี่นะ
สเกลเลย
เอ้าที่ไปเมื่อนั้นก็
ว่าไงจะมาไปกันอ่ะ
เออ
ก็ไปกับน้ำตกอ่ะไปอินเออเดี๋ยวคนตั้งมันน้อยๆอ่ะไปมันเลยนะ
ขี่เข้มเลย
เป็นห้องน้ำตกอย่างนั้น
น้ำตกไก่ปอน
ไก่บอล
แกหลำเมีย
ไก่ละมันแคมไก่ปอนนะครับ
อ๋อ
ไก่บอลสีขาว
เอ้ยกะแอนนั่นอะไรเนอะสุมยำเอวแอนพวกเออนี่จำจำไว้เออ
อ๋อ มูการปะเนาะ
มันติดข้ามไต้นะ
มันมันแอนแน่หรือทำได้อะ
แอนคิวลำลำมันอ่ะบ่อยู่มังกิ้งนั่นน่ะ
เนี่ย
อ่าหรอปิ้ง
ให้ถามว่าเขียวแล้วเข้าเขียวลำ
ฟันลำแอนฟันลำ
เออ
ลำปิ้งอ่ะ
โอเค เออนั่นน่ะ
แล้วมันปิ้งอะไรสื่อว่าเราก็ถือ
มันกินปูได้นั่นน่ะ
ไม่กินปูละ
เป็นว่ามันเป็นว่าเออ
ปู
เออปู
ปูมานี่
เออนั่นไงน่ะ
จะแรงอะลำหรือจะ
ก็เอาจามตัวก็อมอมอ่ะ
อืม น่ากินน่ากินมากมันเป็นลำอ่ะ
แต่น่ะกินคือเงินแล้วมันอ่ะ
อืม
ชมลาดทางอีแล้วเนี่ยมาแอวหนูนะครับเนี่ยเหรอ
ฮะ ไหวนะ
ขอเชิญมาแอวว่าน้องเงินเราเนี่ย
อ๋อ
อยากลืมเล่ากับหนูนะครับแล้ว <laughs> ยกเลยยกเลย
เราไม่มีแล้วจะยกได้ไง
ฮัลโหล
ยกยกทั้งหมดเลย
นี่ครับก็เก็บบรรยากาศข้างทางแป๊บนะครับขอกำลังฝนจะตกนะครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมตามพวกเรานะครับ Seem Hug รักเธอนะครับผม
บอกถึงว่าเนี่ยว่า
อืมเชียงเตยเนี่ยนะก็
ไอ้พี่สั่งอยู่คนบ้านพี่หรอก
อูว่างละอูว่างไงหมูใจขึ้นน้ำน้าเนี่ยหมูใจหมูใจสั่นสั่นตึ๊ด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 เนี่ย
เนี่ย
อันนี้เปิ้นบอกเขินอ่ะมันได้เขินได้เขินนะเมื่อมาครั้งแรกเนี่ย
โอ้ยไม่เขินแล้วตอนนี้
มันชี้โย
เออเละ ชินกล้องแล้วครับ
พ่อมันซี่เนาะ
เป็นเรื่องปกติเลยอะ
เป็นเรื่องปกติกันเหรอ
ไอ้อีกหันอยู่เรือถ่ายแล้วมันตัว
เออ
อ๋อ ตอนนี้เขาไม่เขินเหมือนครั้งแรกที่ผมมานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ชูกล้องผมได้แล้ว ติดตามชมนะครับเออ
อี มาสู้กันสักตั้ง
เออ
อืม
แล้วกล้องพี่เออเดี๋ยวกล้องพี่แพ้หนูนะ
หัวใครจะแตก
<laughs> ตอนนี้ที่น้องเงินนะครับภัยหลับทุกวันนะครับ ก็ลำบากที่จะซัด ซอสอะไรนะซัดโทรศัพท์นะครับ
สับแบก
แล้วก็สัญ
แล้วปีว่าซัดอะไรอ่ะเนี่ย
สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับอ่ะ
ปีเอาซัดอะไร
อันเนี้ย
อืมไปตรง
ชอบปะแป้งเนี่ยปะแป้งคงไปมีอยู่สวัสดีที่กันนะ
อ๋อ
โอ้
ที่เฮือนเอามารู้ที่บันเงี้ยเนาะ
ฮะ
บันเงี้ยมา
มา
มา
ไผมาตั้งวันนั้นขึ้นนะที่เป็น
ไปไปอย่างนี้อ่ะ
จัง
ใจเนี่ย
เออไผอย่างเดียววันนั้นนะ
เอาแล้วทีนี้มา
อ้าว
ที่นี่มาอะไรวะเนาะ
ไม่อะ
ห้าวัน
ไม่เอามา
ไปอยู่
อ่ะ
หรือว่าตั้งห้าไกววะ มันก็เลยไปวะ
ตั้งในสาวงามน่ะเป็นรับสิ่งอินนะ
งานแล้ว
<laughs>
งามงามหล่อนอบนโลปอยไฟเฮ้อ
เออ
อารมณ์โลบรรยากาศฝนจะตกเตี้ยเนี่ย
ยอมเราเสียสิก็เปิดมันหลักเขาขายรอเลย
<laughs>
งอ ไอ้อีเสียงครัวตลกมากไง
ติ้วไหลเด็กก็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 วะ
พอแล้ว
เด็กก็มาหมาดีจ้า
หันยัง หันสิวเนี่ย
เออหันยาวก็มั่วเลยเออ
หันสิวเนี่ย
หันหันเลีย
หันสิวไม่ไหน
หันยังวะ เออ แต่เร็วเสียวมีอ๋อหรอ
มีหัวใจแทนเนี่ย
นะ ถึงบ้านนี่นะ
เมื่อได้นอนแล้วบ้านนอกก็ trekking จังมั้งเนาะกับน้ำตกเนาะกับแอนในกับน้ำตก
ปีปีเอากามาเอากามาเลย
ไปประมาณสิบห้านาที กามาครับ
เออ
ตื่นแต่ได้ไปเออก้าว
เออ
มันก็ไปนั่นแหละสนุกดีเนาะ
เออเออ
ไปพอฝนตกผมจังมือเดินอ่ะ
อ้าวเอาเราก็ฝนตกอีกมาหรอ
เออ
ถ้ามันแดดออกเรื่องหนูใครกู้สุเนี่ย
เดี๋ยวว่าปีเดียวกามาห้ามในนึง
มันคลายก็เลยหรอ
ไล่รอไล่รอไล่รอไล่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 
ยัง ยัง ยังสักวัน
เอารู้ยังยังยังดีหรอว่า
ยังสักวัน รอให้รอคิดการใหม่ปีนี้อ่ะปีนี้เป็นคนขับอ่ะ
โอ้ปกติสันวะฮะ
ปีนี้เป็นคนขับอ่ะ
หมูห่อนะหมูครับ
อ้าว
ปีมันสำคัญล่ะ
อืม
ใช่เนาะพึกเด่นเนาะ
อาจจะเลยแต่นางข้างๆว่า
เฮ้ยก็เอาเป็นนักจะเอาสาวดักแด้นเลย
โอ
แต่
้
เอาสาวดักแด้นเลยเลยแห้งอ่ะ
อืม
อ่ะมันนึกสั่นแล้วเนี่ยกล้องเนี่ยหมอถ่ายไปบ้างวะ
มือปีสั่นน่ะ มานั่งถ่ายไป
จำเลย
ถ่ายปีหมดอ่ะ
ถ่ายเข้มๆเหมือนนะเนาะ
ถ่ายถ่ายปีจะบักตัว
รัวเอาอันกว่างอันไปถ่ายหนังมาถ่าย <laughs> แค่แค่นั้น
อ่ะมันปีกาเนี่ยมั้งโทรศัพท์นี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมาตัดอยู่ตลอดเลยโอ้ยถ่ายหนังกันอยู่อะ
อ๋อ เออ กล้องถ่ายหนัง
เนี่ยโทรศัพท์ชุมาเลยแคบเนี่ยเขาอยู่
มันก็ว่าอยู่ไฟไหม
จะได้สอดได้เล่นสองสามวันเนี่ย
อ๋อ อันเลยเลย
เดี๋ยวสองสามวัน
ว้าวชุมจากทูมาอยู่
เป็น
มาหาคำเพื่อนไหนอะ
ลาลาลา
มันก็ว่าเลน
เออจะมีพี่น้องหาไทยเห็นเนี่ยนะ
โอ้ยมีหมดแหละแต่ว่าหนังหูจักไม่หูจักเกิด
เจอไอ้ไอ้ปูยังมากเนี่ยมาชูเบียปีใหม่อะ
เนาะ
ฮะ
ไอ้ปูอะไรเหรอ
อ๋อโอ้ยเก่งอ่ะ
ไอ้หนุ่มมาจึง
แน่แน่ไปไหนเนี่ย โอ้โหป้าถึงบ้านอีกหลัง
เฮ้ยสาวที่ไหนฝนตกก็แน่
สาวที่ไหนกันวะพี่โอกับจับเนี่ย
เอ้ย
ทำอยู่จัง
มึงพูดอะไรมั้ง เว้ยสเก่งวานอ่ะ
ไหนกันนะ
ลาลาลา
เก่ง
บู สุก็สั่งอำลาเนี่ยใครๆที่คิดถึงสาวนางเงินนะครับต้องมาแอล
ยังปิดอ่ะ
ตามการปิดแล้วมั้ง
ที่ว่านหนองเงินนะครับผมสุก็สั่งอำลาปะนี่นะเนาะ
หานาทีอ่ะ
อำลาบ้าง
เชิญมาแอลเนอะเนาะ
ว่างๆอย่าลืมไปแอวหนูด้วยนะ
เออใครได้มาเชียงตุงอย่าพลาดร้านนี้นะครับ
ถ้า
นี่ครับสาวสวยยินดีว่านำ
ถ้ามาเชียงตุงอย่าแวะมาออกเดี๋ยว ถ้ามาเชียงตุง
<laughs> อย่าพี่มาแอลมาเที่ยว
แวะแวะมาร้านหนูบ้างนะ
<laughs> เอาเลยน้องห้องได้เนาะ
เอ้ยไม่เป็นไรสีพอพูดก็ได้
พอที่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 เอ๊ะมาแบบก้าวพูดเคียวเสน่ห์มาเนี่ยออกพันเสน่ห์มาเนาะ โอเคครับก็เก็บบรรยากาศนี่ไปฝากเพื่อนๆที่ติดตามช่องของ Seem Hug รักเธอนะครับ นี่ครับผมต้องขออนุญาตปิดคลิปสาวห้างเลียงเมืองเชียงตุงนครเชียงตุงวันนี้นะครับ แอลสาวของ Seem Hug รักเธอนะครับผม นี่ครับบรรยากาศนี่หายากมากครับ ก็ฝนกำลังจะตกนะครับนี่ครับดูนะครับมืดปื้อเลยครับผมข้างนอกนี่ครับ อาโล
มืดตรงไหนสว่างขนาดนี้
<laughs> เออสาวบอกว่ายังสว่างอยู่นะครับเอาละไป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 
เอ้ยอะ
โอเค see you again ครับ